เจตนารมณ์และความมุ่งมั่นของพวกเราในเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันนะครับเพื่อให้ถึงที่สุดนะครับนั่นหมายถึงว่าจัดตั้งรัฐบาลได้ ได้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบชื่อพิธาริมเจริญรัตน์เนี่ย นั่นคือเป้าหมายสุดท้ายที่พวกเราจะร่วมกันทำหน้าที่ แต่ในช่วงนี้นะครับเกี่ยวกับตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร หลังจากที่มี ข้อวิพากษ์วิจารณ์มีกระแสข่าวและเป็นที่อยากรู้กันของพี่น้องประชาชนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับโดยสรุปครับพรรคเพื่อไทยเห็นเรื่องนี้ เป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญที่ต้องมีการพูดคุยกัน ก็เลยนำเข้าสู่กระบวนการการพิจารณาในพรรค คณะทำงาน นะครับคณะเจรจาได้นำเสนอต่อคณะกรรมการบริหารนะครับถึงแนวทางที่ได้มีการพูดคุยกัน แนวทางที่ได้นำเสนอ ไปนะครับกับทางพรรคก้าวไกล ซึ่งโดยสรุปนะครับคณะเจรจาได้นำเสนอ เรื่องของการทำงานร่วมกันในตำแหน่ง ประธาน สภาผู้แทนราษฎรหรือประธานรัฐสภานี้เนี่ย เป็นลักษณะของข้อเสนอร่วมด้วย ทุกอย่างนะครับนั่นหมายถึงตำแหน่งรัฐมนตรีด้วย ก็มีข้อเสนอว่า พรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลนะครับ ในฐานะที่เป็นพรรคแกนนำและเป็นพรรคระดับสองซึ่งมีคะแนนที่ ต่างกันเพียงสิบคะแนน ตำแหน่งรัฐมนตรีที่ได้นะครับ คือสิบสี่ตำแหน่ง พรรคก้าวไกล บวกตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นสิบสี่บวกหนึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร ทางพรรคเพื่อไทยเองก็เสนอ ว่าเพื่อไทยเองสิบสี่บวกหนึ่ง หนึ่งนั้นคือประธานฝ่ายเป็น ประธาน ประธาน เป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติก็คือประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือประธานรัฐสภานั่นเป็นข้อเสนอเบื้องต้นที่ได้นำเสนอไป ทางก้าวไกลเองก็รับไปพิจารณานะครับหลังจากนั้นก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันเพียงแต่มีข่าวการทำงาน นะครับการนำเสนอของแต่ละพรรคไปไม่ว่าจะเป็นผ่าน สื่อสังคมออนไลน์สื่อทั่วไปหรือสื่อกระแสหลักอะไรก็แต่แต่ว่านั่นคือยังไม่เป็นข้อสรุปตกลงในการเจรจา นะครับ จนกระทั่งมาเป็นประเด็น ที่พรรคเองพรรคเพื่อไทยเองจำเป็นต้องนำเข้าสู่การพิจารณาในวันนี้นะครับ โดยสรุปครับ ทางกรรมการบริหารหลังจากฟังคณะกรรมการเจรจาได้นำเสนอแล้วเนี่ย กรรมการบริหารมีความเห็น ว่าควรยืนในหลักการ สิบสี่บวกหนึ่ง ก็คือ หลักการแรกที่นำเสนอไปขอให้กรรมการที่รับภาระมอบหมายจากกรรมการบริหาร ไปเจรจาในประเด็นนี้ต่อไป นั่นก็คือหมายความว่าไปเจรจาเรื่องของสิบสี่รัฐมนตรีและตำแหน่งประมุขนิติบัญญัติ ตามที่ได้เสนอตอนแรกสุดขอเป็น ของพรรคเพื่อไทย นะครับอันนี้เป็น ความเห็นของกรรมการบริหาร และนำมาสู่ของการพิจารณาร่วมกันในที่ประชุมของสสพรรคเพื่อไทย ในช่วงบ่าย ในประเด็นที่กรรมการบริหารมีความเห็นอย่างนี้ก็นำเข้าสู่การพิจารณา กับทางสมาชิกพรรคซึ่งเป็นสสหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดท่านนะครับ ข้อเสนอของสมาชิกนอกจากที่เราได้รับมาก่อนหน้านี้แล้วและวันนี้สมาชิกส่วนใหญ่ก็ยังมีความประสงค์และยืนยันว่าขอให้ ผู้เจรจาหรือผู้ที่รับมอบหมายจากกรรมการบริหารไปเจรจาเนี่ยได้รับข้อเสนอของกรรมการบริหารเนี่ยไปเจรจา ความหมายก็คือว่าสมาชิกส่วนใหญ่นะครับเห็นว่าควรจะไปเจรจาใน มุมที่ได้รับมอบหมายจากกรรมการบริหารก็คือ สิบสี่บวกหนึ่ง ส่วนรายละเอียดนะครับผมจะขออนุญาต พี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนซึ่งท่านอาจารย์ชูศักดิ์ในฐานะที่เป็น ประธานฝ่ายกฎหมายเป็นรองหัวหน้าพรรคอยู่ในที่ประชุมทั้งสอง ครั้งนะครับทั้งกรรมการบริหารด้วยทั้งที่ประชุมพรรคด้วยได้ร้อยเรียงเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรในมุม